ตอนสัปดาห์ที่ 3 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า สวัสดีวันอาทิตย์สีชมพู เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าครับ ที่บอกว่าเป็นสีชมพูก็เพราะ เทียนที่พระสงฆ์จุดในสัปดาห์นี้ เป็นเทียนเล่มที่ 3 ซึ่งมีสีชมพู ต่างจากเทียนเล่มอื่นที่เป็นสีม่วง นอกจากนี้ ในพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ ที่วัดเราจะเห็นพระสงฆ์สวมอาภรณ์สีชมพู หรือสีกุหลาบ ซึ่งในหนึ่งปีมีเพียงแค่2 ครั้ง ที่เราจะเห็นบาทหลวงคาทอลิกสวมอาภรณ์สีกุหลาบ คืออาทิตย์ที่ 4 ในเทศกาลมหาพรตและอาทิตย์ที่ 3 ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จ เทียนเล่มที่ 3 นี้ คือเทียนแห่งคนเลี้ยงแกะ หมายถึง ความชื่นชมยินดี มาจากที่บรรดาคนเลี้ยงแกะต่างชื่นชมยินดี ที่ได้พบพระกุมาร เพื่อนๆครับ เราต้องตามหาพระองค์ให้พบ ในพระวาจา ในศีลศักดิ์สิทธิ์ ในชีวิตของเรา และในชีวิตของพี่น้องทุกคนรอบข้างเรา เพื่อให้ความชื่นชมยินดีที่แท้จริงบังเกิดขึ้นในจิตใจของเรากันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมไปวัดวันอาทิตย์นะครับ